โอเคค่ะ ไปที่โปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปวิดีโอ ของ CEO มานะคะ ย้ายกล้องก่อน ถ้าเราอยากจะ โลโก้เอาโลโก้ไว้ก็ได้ หรือไม่เอาไว้ก็ได้ ถ้าเราไม่เอาไว้นะคะ วิธีการก็คือแตะมาแบบนี้ ให้มันขึ้นสีขาวๆแบบนี้ แล้วก็ใช้2นิ้วของเราค่ะ ขยาย คลิปก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ
ไอ้ทำหลายงาน
โอเค แล้วก็ ทำการเขียนพาดหัวไปได้เลยนะ เดี๋ยวนุชจะเอา ให้ลองทำคลิปที่นุว่า ได้ยอดวิวเกือบ700นะคะ ขนาดทำซ้ำๆนะคะ ก็ยังได้ยอดวิวเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเราตัดต่อคลิปใหม่ อันนี้ใส่เป็นข้อความธรรมดา เปลี่ยนใจแล้วนะ เอาโลโก้ดีกว่านะ แล้วทีนี้ไปเพิ่มข้อความนะคะ เพิ่มข้อความ เขียนพาดหัวไปนะคะ เอาแนวที่ว่าแบบว่ามันสอดคล้องกับคลิปเรานะคะ เปลี่ยนงานเยอะ ไปที่เอฟเฟกต์นะคะ เราใส่สีพื้นๆพอ หรือว่าจะอยากได้แบบว่าข้อความแบบ มันโดดเด่นเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้หนูจะแนะนำว่าเป็นสีพื้นๆพอให้มันตัดกับโลโก้ด้านบน เสร็จแล้วกดติ๊กถูกไปค่ะ หลังจากนั้น เราไม่ต้องลากข้อความไปยันท้ายคลิปนะคะ เราหาคำว่าข้อความระยะยาว เขาก็จะไปสิ้นสุดที่ท้ายคลิปนะคะ
งานทำงานแล้วมัน
แล้วทีนี้ เราก็เพิ่มข้อความ นะคะ แล้วก็ พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เปลี่ยนงานกี่ที่ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เพิ่มข้อความนะคะ ถ้าไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ อันนี้แล้วแต่ว่าทุกคนเอาไปดัดแปลง นะคะว่าจะประมาณไหน ความจริงใส่แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ ไปที่ข้อความระยะยาวเช่นเคย มาที่ต้นคลิปใหม่ เพิ่มข้อความไปอีกค่ะ ทีนี้ เมื่อพาดหัว สีอ่อน ข้อความด้านล่างต้องเป็น สีเข้มนะคะ มันจะได้ตัดกัน อยากสำเร็จ อยากสำเร็จ อันนี้อยากจะเป็น สีแดงนะคะ อย่างนี้ก็ได้ อยากสำเร็จ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกไปนะคะ ถ้ากลัวมันแบบว่า ตกกรอบ ทำให้เล็กลงได้ ขยับไปนะคะ ให้มันอยู่ท้ายคลิป เดี๋ยวรอท้ายคลิปเราค่อยๆ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อยากสำเร็จ เพิ่มข้อความไปค่ะไม่เชื่อคนสำเร็จ คนสำเร็จ อยากได้มันตัดกันนะเอาคนละสีนะคะ ไปตรงกระแสมาแรงนะคะ ข้อความฟอนต์จะเยอะมาก เป็นส่วนรวมเลยนะคะ อันนี้ก็ได้นะความจริง คือแล้วแต่เราดีไซน์เลย โอเค ไปที่ข้อความระยะยาว ลองเล่นดู
ทำงานแล้วมันก็ไม่ใช่ทำงาน2
แบบนี้มันก็ความจริงก็ใช้ได้แล้วนะคะ มันก็สวยแล้ว แต่ถ้าเราอยากได้อะไรที่มัน เพิ่มเติม ใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ ไปเลือกที่เอฟเฟกต์วิดีโอ ไปหาคำว่าไฟ ต้องลองทำดูนะคะว่าอันไหนมันโอเคไม่โอเค เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแล้ว ไม่ใช่ ทำไม นี่อันนี้โอเคแล้ว ถ้ามันไม่ใช่ตามที่เราต้องการเรากดลบแล้วก็ เนี่ยมันก็มีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยากได้เอฟเฟกต์ประมาณไหน นี่ประกายไฟ
I ทำหลายงานมาก และ I ก็ทำงาน I ทำหลายงานมาก และ I ก็ทำงานทำงาน
แล้วก็ ดูทรงพลังดีนะ แต่ว่า ถ้าเรายังไม่ถูกใจเราไปเลือกเอฟเฟกต์อื่นได้นะคะ หัวใจไม่ใช่ ไปด้านล่าง จะเป็นหมอกเป็นอะไรได้หมดนะคะ ไปถ้าเราอยากได้หมอกเราก็ไปเลือก
I ทำหลายงานมาก
โหมดธรรมชาติ
และ I ก็ทำงาน
ถ้ามันเยอะไปเราเอาระเบิดออก ใส่นิดหน่อยพอ
I ทำหลายงานมาก และ I ก็ทำงานทำงานแล้วมัน
นั้นก็สวยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากได้แค่ต้นคลิปเราแค่นี้ แต่ถ้าเราอยาก ได้ทั้งคลิป แล้วก็ เลื่อนไปค่ะ เพราะว่าถ้าเอฟเฟกต์มันสิ้นสุด ท้ายคลิปไม่ได้ เรา เลื่อนไปค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาคลิปนี้ไปทำ task นะคะเนี่ย เห็นไหมถ้าท้ายคลิปอะข้อความมันทับซ้อนกัน เรากดลบกดส่งท้ายก่อน ข้อความมันทับซ้อนกันวิธีการก็คือ แตะ ขยับเข้ามานะคะ ส่วนที่เกินเราสามารถตัดออกได้นะคะ เอาส่วนที่เกินเอาออกได้นะคะ ถ้าเราจะได้ประมาณนี้ ใช้กล้องก่อน เราก็กดบันทึกได้เลย เดี๋ยวลองดูก่อน
I ทำหลายงาน
โอเคนะคะ สวยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากได้แค่นี้เรากดบันทึกได้เลย